วิธีทำภาพนิ่งให้เคลื่อนไหว สาม มิติทำยังไง แม่วันสอนให้ไปดูค่ะ ให้เราเข้าไปที่หน้าช่อง TikTok ของเรานะคะ แล้วกดบวกค่ะ คลิกปุ่มอัปโหลด เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบนะคะ แล้วกดคำว่าถัดไปค่ะ คลิกปิดเสียงนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าแก้ไขค่ะ ให้เราแตะที่รูปของเรานะคะ แล้วก็ใช้ สอง นิ้วค่ะ หดรูปออกมาให้พอดีกับกรอบของ TikTok แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราค่ะ คลิกตัวลูกศรลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อที่ชื่อว่า Effect ค่ะ ให้เรากดเลือกหัวข้อที่ชื่อว่าสติกเกอร์ค่ะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จนกว่าจะเจอหัวข้อที่ชื่อว่า World Blur ตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ลากไปนะคะ ให้ยาวเท่ากับคลิปวิดีโอของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ แล้วก็คลิกลูกศรลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลือกหัวข้อคำว่าเพิ่มเอฟเฟกต์ค่ะ จากนั้นค่ะให้เรานะคะเลื่อนไปหาหัวข้อที่ชื่อว่า Visual ค่ะ ตัวนี้นะ แล้วให้เพื่อนๆค่ะเลื่อนหาหัวข้อที่ชื่อว่า Scanning Light ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ แล้วให้เราคลิกบันทึกนะคะหนึ่งครั้ง แล้วก็มาหัวข้อที่ชื่อว่าสติกเกอร์ค่ะ คลิกหัวข้อภูเขาตัวนี้นะคะ กดค่ะ แล้วให้เราไปเลือกรูปของเรามา รูปเดิมอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วคลิกตัวปุ่มด้านล่างค่ะ ให้เขาตัดกรอบรูปให้เรานะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วให้เราคลิกตกลงค่ะ คลิกที่รูปนะคะ แล้วให้เพื่อนๆค่ะทำการขยายสองนิ้วแบบนี้เลยนะคะ ให้ตัวเราสูงเท่ากับระดับเอวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราให้เพื่อนๆคลิกสติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็พิมพ์หัวข้อที่ชื่อว่า iPod ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกอันที่เราชอบมาอันหนึ่ง แม่วันจะเลือกตัวนี้นะ คลิกที่ตัว iPod ของเรานะคะ แล้วก็มาวางตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็จัดวางรูปสติกเกอร์ของเราที่เป็นตัวเรานะคะ วางไว้ตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย หลังจากนั้นให้เพื่อนคลิกคำว่าถัดไปค่ะ
แม่วันทิ้งเอฟเฟกต์ไว้ให้ในคลิปนี้แล้วนะคะ ใครอยากเรียนรู้การทำคลิปวิดีโอ ที่เป็น เอ ไอ พูดได้แบบจับมือทำ เจอกันใน The Trainer สาม แบบเจอตัว สอนแบบจับมือทำ สอนทุกแอปที่แม่วันรู้ และที่คุณจำเป็นต้องใช้วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ ที่กรุงเทพ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แคปชั่นหน้าจอ คลิปนี้ได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องออกหน้ากล้องก็มีรายได้ เรียนกับแม่วันดันช่อง